ที่ได้มาเห็นนะครับความเปลี่ยนแปลงของ องค์พระนอนนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไม่เคยคิดนะครับ เราเพียงแต่มีความคิดว่าอยากจะให้ตัววิหารนะครับที่ครอบองค์พระนอนเนี่ยได้มีการปรับปรุงนะครับ ไม่ว่าเป็นเรื่องของให้ยกสูงขึ้นนะครับ หรือเรื่องของการกันน้ำแต่ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรามาเห็นก็คือเกินคาดนะครับ เพราะ วันที่เราได้ทราบนะครับ ว่างบประมาณที่ทางรัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมได้จัดงบประมาณมาเนี่ย จะมีการดำเนินการการยกระดับนะครับ ยกตัววิหารให้สูงขึ้น แล้วก็ขยายให้กว้างขึ้น แต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่ได้เพิ่มเติมก็คือความสวยงามก็คือเรื่องของการจัดภูมิทัศน์ เรื่องของการจัดไฟนะครับ มันทำให้พวกเรานั้นก้าวสู่คืนสู่วัฒนธรรมดั้งเดิมได้เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ผมในนามคนสูงเนินดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ
รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เห็นภาพอันตระการตานะครับ ซึ่ง ในชีวิตนี้นะครับไม่เคยคิดว่า จะได้เห็นภาพสวยๆงามๆนะครับ ซึ่งองค์หลวงพ่อพระนอนเรานั้น ก็อายุกว่า 1,300 ปี จนกระทั่งถึงวันนี้นะครับ ความสำเร็จมาถึงพี่น้องประชาชนชาวตำบลเสมา ด้วยความที่ทางรัฐบาลท่านเมตตา ภายใต้การนำของอดีตท่านนายกรัฐมนตรี ท่านเศรษฐาทวีสินต้องกราบขอบพระคุณกระทรวงวัฒนธรรม และก็ขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้มีวันนี้ครับขอบคุณครับ
น้ำบนดินมันขัง
ที่มันซึมลงดินเนี่ย
มันซึมลงมาขัง
อ่า
มันไม่ใช่น้ำใต้ดินขึ้นมา คือเป็นแค่น้ำที่ลงมาแต่ที่มันขังมันไม่แน่นอนมาก็เลยคิดว่าน้ำที่ว่ามันใต้ดิน
คือองค์พระเราเป็นแอ่ง
อืม
ตกด้านนอก
สรุปองค์นี้
ใช่
ตกข้างๆก็ไหลลงมา
ยังอยู่ที่
ที่เดิมครับทุกอย่างองค์เราไม่ได้ขยับเลย
ลงใต้แอ่ง
ไม่ขยับเลย
สิ่งที่เรา
ของที่นี่
เอาแล้วที่เราขุดไปข้างใต้นี้เราได้ช่วยอะไรสำหรับความชื้น
สิ่งที่เราคืออย่างเงี้ย สิ่งที่เราทำตอนนี้ก็คือตามที่ท่านอดีตที่ท่านกิติพันธ์ท่านเป็นคน ให้แนวคิดนี้เป็นคนดีไซน์แนวคิดนี้เราต้องอ้างถึงท่านนะฮะก็คือท่านบอกว่า
ดีไซน์อ่าค่ะ
เดิมเนี่ยองค์พระนอนเนี่ยท่านตั้งอยู่กับดิน
ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วก็จะเป็นดินลงไปมีอิฐอาจจะมีอิฐรอง
ค่ะ ค่ะ
ทีเนี้ยเวลามีความชื้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะดินกับอิฐต่อเหล่านี้ที่มันเชื่อมกันลงไปข้างใต้ดินมันเหมือนไส้ตะเกียง
เออ เออใช่มันใช่มันต้องเรียนหลุดขึ้นมา
เพราะฉะนั้นมันก็จะซึมขึ้นมา
อ๋อสุดท้ายก็ถึงองค์
เพราะฉะนั้นโดยใช่จุดใช่เพราะฉะนั้นโดยเทคนิคเราเนี่ยที่ท่านกิติพันธ์ท่านดีไซน์นะครับโดยคร่าวๆนะฮะก็คือว่าเราก็จะตัดไส้ตะเกียงตรงนี้ออก
อืม
แล้วก็ใช้วิธีการตัด
ให้มีระยะ
เอาดินออกแล้วก็เปลี่ยนแทนวัสดุเป็นพวกหินเป็นอะไรพวกนี้แทน
ที่มีความทึบน้ำสูง
เพราะฉะนั้นเนี่ยดินมันหายไปก็เหมือนไส้ตะเกียงมันถูกตัดดินมันน้ำไอ้ความชื้นทั้งหลายมันก็จะไม่ซึมผ่านดินเข้าไปสู่ที่องค์พระ แต่เราจะตัดเฉพาะองค์พระตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยองค์พระเนี่ยแห้งหมดแล้ว แต่วันนี้อันนี้น้ำ
ประวัติของวัดนี้คือ วัดนี้ขึ้นทะเบียนปี 2295 แต่ก่อนเดิมนี้เป็น ชื่อวัดตามหมู่บ้านคือวัดบ้านคลองขวาง จนปี 2482 ขุดค้นธรรมจักรได้ จนปี 2485 มาเปลี่ยนจากวัดบ้านคลองขวางเป็นวัดธรรมจักรเสมาราม กรมศิลปากรสันนิษฐานว่าเป็นพระนอนหินทราย สร้างในสมัยทวารวดี สมัยทวารวดีก็เป็นพระนอนหินทรายที่ใหญ่ และเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย มีความยาว 13 เมตร 30 เซนและสูง 2 เมตร 80 เซนสมัยอาตมาก็เป็นพระลูกวัดนี้คนเกิดที่นี่อาตมาก็มาวิ่งเล่นอยู่ที่องค์พระนอนสมัยก่อนคือจะเห็นดิน ถมไปครึ่งองค์ จนมาปี 2533 2533 เรียกว่ากรมศิลปากรได้มาขุดบูรณะ ขุดดินออกให้เห็นเต็มองค์แล้ว 2533 ขุดดินออกตอนนั้นที่จะปล่อยให้ไปอยู่กลางแจ้งช่วงนั้นนายกชาติชายเป็นนายกรัฐมนตรีและ ท่านสุวัฒน์ ลิปตพัลลภเป็นรัฐมนตรีกระทรวงก็เลยได้มาทำหลังคาครอบองค์ท่าน แล้วทีนี้ต่อไปก็มันจะเกิดมีหลังคามันต่ำ แล้วทีนี้ความชื้นที่ได้ความชื้นที่ได้ก่อองค์พระแต่ทีนี้ถ้ามีเกลือขึ้นหลังคามันต่ำทีนี้ความต่ำก็เลยอาตมาภาพก็เลยปรารภกับที่พวกนักการเมืองมั่งพวกสสมั่งหรือว่า ผอ.สำนัก10ก็เลยคุยกันว่า ท่านโยมเอ๋ยว่าเราจะแก้ไขปัญหาอะไรที่จะทำแก้ปัญหาได้ไหมเราจะทำอาคารใหม่ได้ไหมเราอาตมาปรารภกับที่ท่านสสและที่พอสำนัก10ที่พิมาย ก็ท่านก็เลยเห็นว่าอาตมาปรารภกันเนี่ยคือมันจะมีเกลือขึ้นแล้วความชื้นทำให้ระบบน้ำมันนั้นมาคือว่าใจความชื้นแล้วที่นี่จะทำให้องค์พระ ผุกร่อน แล้วที่นี่เรียกว่าเรากลัวว่า สมบัติของชาติมันจะย่อยสลายมันเร็วเกินไปเผื่อว่า ลูกหลานรุ่นต่อไปอาจจะไม่ได้เจอไม่ได้เห็นแล้วก็เลยว่าปรารภกับท่านสสกับ ท่านผู้อำนวยการสำนัก10ที่ พิมายก็ท่านเลยก็เลยไปดันงบมาที่มาพัฒนาที่มาบูรณะหลังคาหลังนี้ครับคืออาตมาภาพคือหลวงพ่อพระนอนเราเนี่ยคือพระนอนหินทรายสมัยทวารวดีอยากจะให้ญาติโยมเข้ามากราบไหว้ขอพร